สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูนะคะวิธีเจาะ ลูกตีนเป็ดนะคะให้เป็นกระถางนะคะอันนี้ใช้แบบมือล้วนๆยังไม่มีเครื่องเจาะนะคะก็ใช้เครื่องมือที่พอจะทำได้ไม่ว่ามันจะเป็นคัตเตอร์หรือเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้เจาะหรือฉลุไม้ต่างๆค่ะค่ะวาดรูปให้เป็นวงกลมเท่าที่เราต้องการจะเจาะแล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ยค่ะกดลงไปโดยรอบเลยนะคะให้จนถึงแกนเลยค่ะเพราะว่าตรงแกนเขาจะแข็งมากตรงเม็ดนะคะ เม็ดแข็งมากค่ะให้ลึกจนถึงแกนเลยนะคะแล้วก็ไปโดยรอบ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ถึงจะใช้คีมดึงขึ้นมานะคะ คีมที่จะดึงไอ้ตัวนี้ออกมาให้มันเป็น รูปของกระถางเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะคะใช้หลายตัวพอประมาณค่ะ ลองดูนะคะ ยากง่ายยังไงค่ะใครอยากจะทำตามก็ทำได้นะคะ มันไม่ยากเกินความสามารถที่เราอยากจะทำได้นะคะค่ะ เนี่ยค่ะต้องค่อยๆดึงออกทีละนิดทีละนิดค่ะ ตรงนี้จะแข็งมากนะคะเป็น เมล็ดมันเป็นเม็ดมันค่ะ ตรงนี้เป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะแตกพอแก่มากๆแล้วเขาจะแตก ถ้าโดนน้ำฝนเยอะๆเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะงอกได้เลยนะคะ แข็งมากเลยล่ะค่ะ ค่ะค่อยๆเอาครีมแดงเนี่ยค่ะกัดออกไปเรื่อยๆนะคะ พอไม่ไหวแล้วเราก็จะใช้อีกอันนึงคือปากนกแก้วหรือเปล่าคะปากนกแก้วช่วยนะคะตัวนี้จะช่วยได้ดีเลยค่ะตัวนี้ ค่ะ ทุ่นแรงได้ค่ะ ถ้ามันไม่กว้างอ่ะครีมตัวนี้มันก็จะเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ครีมแดงเป็นตัวนำก่อนนะคะ พอได้ความกว้างตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะแต่งขอบเขาให้สูงนะคะโดยใช้เครื่องมือไอตัว สกัดหรือตัวฉลุ เนี่ยค่ะ กดกดลงไปแล้วก็ แซะออกมานะคะตามที่เราต้องการก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับ กระถางค่ะ กระถางลูกตีนเป็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแต่งขอบตรงที่มันเป็น ตรงเม็ดมันตรงแข็งๆนะคะ ให้เขามีความเรียบ แล้วก็จะใช้คัตเตอร์เนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆแซะนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ